เออเอาเมียละเอาเมียละบ่ฮอดเจดาวบ่
พุ่นละ
เออบ่ฮ
เออ
<laughs> เพิ่นเพิ่นมาเสริมหล่อได้เจดาวนะ
อดเนาะ
อ่า
มาเสริมหล่อสิเอาเมียอีกอีกผู้หนึ่งบ่หรือไหน
เออคันมีผู้เอาก็จะเอาอีกผู้หนึ่งหั่นแหละ
เออ
ย่านว่าเขา
ฟังเอาเด้อสั่ง
เขาฮู้ว่าโตนี่มีเมียแล้วเขาบ่เอานั่นคันเขาว่าบ่ บ่ติเตียนว่าโอ้ยมีเมียแล้วนั่นเอาฮอดชาม
เอ
ปอ
โอ้แต่ผู้
อเอาฮอดสาม
งตบ
เดียวนั่น
ผัวพี่น้อง
เรื่องว่ากุ้มเมียบ่ว่าฉัน อันเรื่องชามนั่นบ่ให้บ่ให้ว่า
บ่
แต่เมียผู้ก่อนไปกับลูกแปดคนผู้เก้าถึงเมียชิบถึงพ่อ
ไปแล้วแม่โซ
โดย
ว่าว่าบ่
ก็ยังกุ้ม ยังพอกินอยู่เข้าในเฮือนนั่น
อื
บ่ย่านอึดเข้า
ม
บอกว่าต้องก็บอกผัวมันเลย
อยากปลาก็ได้ หลังจากเบาแหล่มาวานนี่แล้วก็
โดยโดยโดยพ่อใหญ่
บ่มีหยังกินก็เอาแห่ลงขวางก็ได้ชามได้
ห่านเห็นบ่
เออได้ชามก็ยังเอาเข้าเม่นตู้หั่นละตัวหนึ่งสองตัว
อื
จะกิน
ม
กินแล้ว
หยัง
เสริมหล่อสิไปใส่นี่นะ
อืม
ประมาณวางหน้าเช้านี่
บ่
ไม่ลบอัน
บ่เห็นแต่โดนหล่อขึ้นเนาะพี่น้อง
แม่เขาถ่ายคลิปอยู่
แม่นแหละ
เสริมหล่อสิไปใส่นี่นะ
บ่พ่อใหญ่ สิไปใช้พ่อใหญ่เสริมหล่อ
เขาถ่ายคลิปอยู่
อ่ะ ค่อยนะบ่
แม่นละ
เดี๋ยวนี้หันสิมาเข้าไปอันเฮ็ดใบยงย้ายให้ลูกชาย
โอ
ลูกชายเมีย้ก่อนั่น แล้ววันนี้เราไปเอาเมียอยู่บ้านหัวเมืองแกงกอกนี่นะแหละ
อืม
แล้วเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ไปหันไปนี่ก็มาเฮ็ดอยู่น้ำพ่อพี่มันพอทันได้มีใบยงย้าย
จะไปเบิ่งด้วย อันนี้ของสร้างได้นี่ของสร้างของแท้เลยเห็นบ่
เออเออเออเส้นมันนิ่มกว่ากัน
ตัวนี้ แม่นแหละเพิ่นว่าว่าตัวนี้คือดัดแปลงมาแล้วแต่ว่าตัวนี้
มันอยากเคอะตัวนี้นะ
ตัวนี้แบบมาตรฐานเพิ่นว่า
เออคือคือผมจริงเนาะ
อืมอืมอืม
มันอยากเคอะแบบนี้ มันบ่อยากเรียบนะว่า
อื มแม่นแหละ
ตัวนี้คือผมจริงนะมันเงาพอ
อืมโดย
ถ้าไผอันยังก็ผมบ่มีก็มาได้เด้อฮัน
เออแม่นแหละห้านนี่ครบวงจรเลย
หล่อเลยเออหล่อเลย
อยู่อยู่ตั้งอยู่ไสเจดาวเนี่ยห้านนี่ตั้งอยู่ไส
ตั้งอยู่สนามไซทางเข้าอ่าห้วยเหมากับน้องคำแห้งเนาะเจดาวโปรโมทห้านอะไรเด้อบ่โทน
เออ เออ ใกล้ใกล้ใกล้ร้านเจดาวแล้วบ่เนี่ย
อ่าเลย
เออเลยไอ้ ห้านเจดาวยังบ่ฮอดเนาะลงไปอีกหน่อยห้านเจดาว
อื มโดยโดย
บ่ได้ไกลกันบ้านเดียวกันพี่น้อง
ใกล้ ใกล้กับหาดเจดาวเนาะโอ้
บ้านเดียวกัน อยู่สนามไซคือกัน
อืม โดยโดยโดย
ผู้หญิงกะผู้หญิงกะแต่งบ่บ่โทน
ฟัง
แต่งคือกัน
แต่งคือกันเนาะเออผู้หญิงไปดองไปหยังก็มาได้เนาะ
อืมโดยโดย โดย
แต่เจดาวบ่ค่อยไปดอง
เออเจดาวแต่งเองบ่ไปดองไปยังอ่ะ
ก็เลยบ่ได้มาแต่ง แม่นมีแต่แบบแต่งหน้าแต่งหยังก็แต่งเองหั้นนะแบบว่า
โอ้โดยโดย สบายดีพ่อใหญ่สบายดี
เออสบายดี
โอ้มื้อนี้มาเสริมหล่อเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
โอ้มื้อนี้มาเสริมหล่อเนาะมื้อนี้
เออ
เออ นั่งนั่งในผมบ่
เออ
ไปพ่อใหญ่เข้าเข้าไปในแล้วพ่อใหญ่เอ
เออ
อ อ่าเดี๋ยวพาพ่อใหญ่มาเสริมหล่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อื
บ่ว่าได้
ม
หลังเทื่อมันอ่า
สบายดี
มันอยาก พบเออสบายดี
สบายดีไอ้โทนสบายดี
มันอยากพบอันผู้สาวอันทำน้อยนะมันใครเนี่ยเลยเฮ้ย
โดย ห่านมีหยังเด้บัดนี้
นะ พ่อแล้วว่าภาษาสำน้อย
นะโธ่ มักแท้ๆได้เด็กน้อยนี่บ่ได้มักผู้เฒ่าได้
โอ้โดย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 
เออ
เป็นยังคือหมักเด็กน้อยพอ
ผู้เฒ่าแล้วหักมักเด็กน้อยคือกันกับควายเลยอันมันหากินแต่หญ้าอ่อนเดี๋ยวมันกับพี่
เออ
แม่นแล้วว่ะอันนี้ก็คือเดียวแล้วเนาะ
เออ
ที่เพิ่นว่าว่าข้าวห้าวยิ่งห้าวยิ่งมันน่ะเนาะ
เออ
เออ
เออแนวนั้นเนาะ
หมดแล้วนี่
เออไผหาโทรมานะไผโทรมานะ
นี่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 
ปลาบุญ
ป้าบุญบ่นะฮะ
ปลาบุญโหม
เอ อเด้งดูป้าบุญโฮมเพิ่น
ได้เฮ็ดหรอบ่
เบิ่งดู
ป้าป้าบุญโฮมว่ะ
มาฮอดแล้ว
กำลัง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 สิเสริมหล่อ
กำลังไปเหรอ
เออเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อจักหน่อยเด้อ <laughs> เออ
อืม
เฮ็ดให้ยังงามนะ
ไปยังอันนี้
โดยโดย
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่
โอ้ ไผน่ะมานะ
มาแต่เซโนว่าซั่นนั่น เออ
อ๋อมาแต่เชโน
คนมาถ่ายคลิป
ไผ
อ๋อมี มี เอฟ ซี มาหาพ่อใหญ่ก้อนอีกว่ะอยู่หน้า
เดี๋ยวนี้ได
แม่นละ
เออ
มียูทูบเบอร์มาเอาเอาเฮ็ดเลยบ่ไอ้ทอนบาดนะ
เออนั่งเลย
แล้วพ่อใหญ่
หืม
พดวอร์มแล้วก็ขึ้นนั่งพุ่นเลยบาดนะ
อืม
อื
นี่ไรอันนั้นน่ะ
ม
เออใส่นี้อันนี้เห็นแล้วว่ะ
ที่มาอันเฮ็ดอัน
เออ
อันนี้ตัวใดตัวเป็นสิเฮ็ดฮะเออ
จับเลย
โดย
เอาเอา
อันนั้นคลิปมันอันนั้น
จิบเขาออกเลย
เอา เท่านั้นแล้ว เรา
เออเหมือนเพิ่นหยิบใส่แล้วบ่บัดนี้ฮะ
เรายิบให้ใหม่แล้วมันมันบ่ถูกนั่น
โอ
โอ้จะนั่งก่อน้จะนั่งก่อนจะนั่งก่อน
นี่นะ
โอ้ให้เพิ่นนั่งก่อนซะเนาะ
อะไร
เออ
แต่มันบ่ถูกกันโมดมัน
โอ้
อ่ามันใช้บ่ได้บัดนี้
อ๋อ อืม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 
โทษเด้อเด้อ
เออ
เดี๋ยวเฮาปะนี่เด้อไอ้ทอน อืมอันนี้อืมบาดนี้พ่อใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเอาเข็มมาเข็มมาห้อยนี่ก่อน
โอ
มันต้องได้อันห้อยอันห้อยกิ๊บใส่ก่อนเลย
้ อ๋อหกเลย
เดี๋ยวก็ก็
เออคนไผไผเข้าไป
โอ้พ่อใหญ่เนาะ
ไผว่าเข้าไปในนาน่ะมีไผไป
เจ้าก็เปิดกล้องมึงดู
อืมเปิดกล้องเด้อพ่อใหญ่
เจ้าเอาอันข้างก็ไปโถนเด้อ
เดินเอาลงติ เดี๋ยวๆเดี๋ยวๆเดี๋ยวๆเออ
คอยเอฟคลิป
อันนี้อ๋อโตเห็นแล้วพ่อใหญ่บาดนี่
อันนี้
อืม
อืม
ไผบ่แพทย์บ่
อัน อันนี้นั่นเจ้าสองอันมายิบใส่กันได้นี่
สงสัยอยู่เด้อเนี่ยเพิ่นหยิบใส่กันแล้วบ่จัก
เออตัวเดี๋ยวออกใหม่
ป๊
พี่อยู่ห้าน
มันมัน
าตัวได้แปลงอยู่บ่นี่
นั้น ทางแหวชนำชัยพี่
ตัวเดี๋ยวแก้ใหม่
อ๋อสิบ่โดนบ่ไอ้ทอน
บ่โดนต้องแก้ออกแล้วกันยิบ
ฮะ
ป๊าสร้างเพิ่นอืม
โอ้
เออเออเจ้าบ่
อืม
ก็เรียกว่าไผเนาะ อ่า
ตอนนี้ก็เกิดปัญหาหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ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 บ่เป็นหยังค่อย
เอ่อคือว่า
อยู่ในห้านตัดผมนี่ห้าน
มันสองอันแม่นบ่สร้าง
แม่นแม่นแม่นเพิ่นเอามาสองอันมายิบใส่
ตัดผมนี่
เอ
กันแล้วมันมัน
ฮะ
อ
มันเรือหัว
โอ้โดยโดย
มันเรือหัว
อืม
ต้องได้แกะออกตัวหนึ่งนะ
โอ
แล้วเอาแต่
้
อืม
ตัวของมันเองหั่น
ตัวใดมันสิชงถือชงแล้วก็เฮ็ดโลดนะเดี๋ยวนี้
อื ม
เห็นแล้วนะพ่อเนาะ
อืมเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
อืม
โอเคเดี๋ยว
จักหน่อยให้งานบุญหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะพอดีแบบว่าเราไปงานบุญให้หล่อไปเลยนะพ่อใหญ่เออ
อืมอืม เอออันนั้น
<laughs> เออ
บ่แม่นหยังดอก
โดยโดย
ค่อยแล้วคันว่ามันได้ชงผมชงหยังค่อยใน
มาเลยแล้วเจ้าน่ะหนีบเขาเอ็ดกิบคัดกระผมเจ้าแล้วก็ไปโลดบ่ได้ยาก
ถือ เอออันนั้นมันเขาเฮ็ดมาให้นั่นค่อยค่อยชื่อบ่แม่นน้อยไปได้ได้ค่อยสั่งมานั่น สองแสนหกสิบพันผู้ใดอันนี้ได้
ฮ่าเห็นบ่
เอามาแต่เวียงพุ่น
นั่น
เออส่งมาให้
สั่ง สั่งในออนไลน์บ่พ่อใหญ่
เออ
โอ
ค่อยก็ไป้จ่ายเงินอยู่ในอันนี้นั่นมาแล้วมันบ่ถือบ่นี่สองอันเขาให้
โดยโดย อ
สองอันืเลยนะ
ม
เออสองอันแล้วมาเฮ็ดอันเดียวนี่ก็ยังบ่อันนั้นซ้ำ
อืม
มันมีความจริงมันมีสำเร็จรูปมาเลยได้นี่ฮะ
เออเออเขาของว่าคือแม่นรูปอันทรงของผมมานั่นว่าอันทั้งอันตู้เพิ่นว่าเอาแบบใดเขาถามนะเอาของธรรมืดาว่ะ
อ ม โดยพ่อใหญ่
แล้วเขาก็ส่งมาให้สองอัน
โอ
สอ้งอันแล้วมาแล้วมันใช่มันบ่ถึงเพราะได้พกแต่ในนี่ซื่อๆ
โอ้
พกกระหมอบนี่
<laughs> เออ
แล้วพอเลียไปนี่แล้วแล้วมันบ่ได้ปกลงมาฮอดลุ่มนะ
โอ้โดย
เอาแล้วถือไปก็ถือไปเบิ่งบัดนี้นี่มันปิ้วพลังออก
โอ
เออ้
โดยพ่อใหญ่
ขี่รถแห้งแห้งมันสิตกไว้แล้วว่ะนี่น่ะบ่จักได้ว่าแล้วล่ะเลยปาเมียน
เออโดย
คันแม่นตัวถือไปนั่นบ่เป็นดองเป็นบุญบ่เขาสิหัวนั่นก็จนสิผู้สิเหี่ยวชะชินก็สิมีพุ่นแหล้วแท้บ่ทันได้แปลงอันใดอ้าว
<laughs> โดยโดย
ตายตายตายขอชงบัดนี้ขอชงบ่ได้เพราะว่าเอาแล้ว
โอ
พอจัง้ว่าจักสิว่าผิดหรือถูกแล้วโอ้ยบริษัทนี่นั่นเฮ็ดพิโรธโพดอกว่า
โดยโดย
เออค่อยก็ถ่ายทอดผมค่อยก็ไปให้เบิ่งเลยเนาะหัวค่อยเป็นอันนั้นอัน้นี้ก็เบิ่งแล้วก็ชงชำนั้นจะมีฮู้จักแล้วว้าวคนเออแต่
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิแก้ให้เนาะพ่อใหญ่เนาะสิหล่อขนาดไหน
เออ อันนั่นแหละจังว่า
อ่า อ่า
คันสิเว้าว่า
เอ อ
ค่อยนี่
ติดตามชมตอนต่อไป
อืม
เออ
เจ้าก็เบิ่งชงว่าหัวคนเป็นนั่นนั่นแน่นี่ก็เฮ็ดตามทรงผมหั่นละวะเดี๋ยวว่าอันนั้นซะดอก
อืม อื ม
เออจังซั่นดอกขนาดว่าช่างตัดชงเขาเหลียวเบิ่งเจ้านี่อ่ะสูงตัวนั้นแม่ตัวนี้แม่เขาบ่ต้องแทกกันยังมีอันนี้เจ้าก็เฮ็ดมาหลายเดือนหลายปีแล้ว
อืม บ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ คิ้วพ่อใหญ่นี่แต่งได้บ่พ่อใหญ่แบบตัดออกอีกหน่อยหนึ่งได้บ่
ได้บ่เป็นหยังตัดก็ได้
โอ้ โดยโดยโดย
บ่ผิดดอก
สั้นลงมาหน่อยเนาะ
โดยเฮ็ดแบบหล่อเลยนะไปเฮ็ดหล่อเลยเออเดี๋ยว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 เพิ่นสิเฮ็ดเบิ่งให้เออเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ปกติจะพัดจะปัดผมเบื้องไหนพ่อ
อืม
ปัดผมเบื้องนี้บ่
ค่อยค่อยหวีบ่
แม่น
ชงผมแล้วค่อยหวีไปพี่
ดีไหมพี่เนาะ
เออแม่น
เราสิได้ดัดทรงไว้ให้เลยหั่นนะเวลาเจ้าสิ
เออ
ค่อยค่อยเคยหวีไปปัดไปทางซ้าย
ไปงาน เจ้าสิบ่เจ้าไปงานแล้วเจ้าก็
โอ้เจ้าผู้บ่าวน้อยเลยบัด <laughs> นี่เห็นบ่
นี่นะเออเออค่อยหวี
อันนี้เห็นบ่
บาดนี้เนาะ
ค่อยหวีไปจังซี่
เออเห็นนะเด้
อ่า สิหลอกสเปรย์หลอกหยังไว้ให้เลย
บ่แม่นหยังดอก บัดเวลาค่อยไปงานดองงานบุญบ่หันไปหันไปนี่น่ะนะ แล้วค่อยบ่อยากใส่หมวก
อื
แล้วไปฮอดแล้วหลังเทื่อเฮาใส่หมวกเนาะ
ม แม่นแล้ว
บัดไปบัดบ่ปลดบัดบ่ได้แม่นบ่งานหมู่
แม่นแล้วพ่อใหญ่
คือว่าบ่ให้เกียรติคือว่าบ่ให้เกียรติสถานที่เนาะ
มีแหละ เออ เอออันนี้ละเฮาผมเฮาเอง จักสิปลดหยังออก
อืม
แสดงว่าผมนี่ตัดออกนำได้เลยเนาะ
ซั่นนะ จักแหละ ก็บ่ฮู้
ตัดเลย
ผู้เราเฮ็ดบ่ได้ตัดบ่ได้เหลือออกในหันก็ได้บ่เห็นเฮ็ดเรา
อืม
แต่ว่า แต่ว่าอยากให้เจ้าเฮ็ดอันชงให้มันถือกับ หัวในนาฉันนะเออมันแบบใด
อืม
และใช้ไปแบบใดหั่นนะอยากรู้จัก
ถ้ามันมีหอยอันแกะหอยหยังนั่นน่ะ
อืม
อืม
นี่แต่ความจริงน่ะจับดูหน่อยนี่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 ทำทำทำปกติมันจะมีกลิ่นแบบนี้เนาะ
โอ้เดี๋ยว
นี่แหละต้องแคบด้วย
เอ้ามีของมีมาอีกบ่ผมจักอะ
มีลายเพราะเราไปแต่งหน้าแต่งอย่างนี้มาตรงนี้
เอ้า เอ้า
อืม
เดี๋ยวนี้เห็นบ่มันจะมีกลิ่นมันจะ
บ่แม่น
เออมีกิบแต่ก่อนก็มีคือกันอันนี้ก็ได้เราเอาออกนี่เราหยิบนั่นนะ
มีแบบนี้อ่า สมมติว่าเนาะ
เออเราหยิบใหม่แล้วเราเอาออกนะเอานี่ออกเอาคลิปนี่ออกนะ
อ่าสมมติ อืมสมมติว่าเนาะ
แต่เขาชงมานั่นก็มีแหละ
อันนี้
อืม
นี่เด้
อืม
เฮ้ยถ้า
โอ้ตัวนี้คักกว่าเนาะ
เออตัวนี้มันก็สิ
ตัวตัวนี้ยังบ่ได้แต่งเด้มันยังบ่ได้แต่งซื้อมายังบ่ได้แต่งแล้วมันก็เลยแบบมันผมมันยังยาว
เออเออ
ตัวของเจ้าน่ะแต่งแกะ
โอ้ตัวนี้แหละสิคักกว่าเนาะนี่ตัวยาวนี่แหละสิคักกว่านี่
เออแกะแล้ว
สีมันก็สีมันบ่ดำปานใดสีน้ำตาลเข้ม
ปกเบิดเลยนี่ โอ้
มีแต่มีแต่ซอยข้างๆออกซอยหลังออกเห็นบ่
อืม
ทำทำแบบนี้หั่นนะ
เออ
สมมุติว่าเนาะอ่าสมมุติว่าเราตกแต่งทรงแบบนี้เนาะ
เออเออ
ถือว่าตัวนี้ได้บ่ไอ้โทนตัวนั้นบ่ได้บ่
เราซอย
ตัวนี้คือแหละเนาะยัน
ตัวนี้มันเพราะผมมันยังมาตรฐานตัวนั้นผมมันถูกซอยออกไปนำแน่เลยมันเลย
โอ
เออเออมันออกไปน้ำแล้วของแน
เฮ็ด
้
ว่า ในตู้ในเฮือนนั่นเราแต่งให้
อันนี้เจ้าแนมเบิ่งเจ้าแนมแว่นทางหลังนะพอเห็นบ่แว่นทางหลังเห็นบ่
อืมอืม
อันนี้แว่นทางหลังเห็นบ่งอนเจ้า
ธรรมดาแหละ
เออ
มีแต่เฮาสิเล็ม
โอ้หล่อเลยพ่อใหญ่
มีแต่เฮาสิเล็มงอนสิสมมุติว่าเนาะ
อืม
เอาประตูนี้ได้จ้ะไอ้โถ
บ่อันนี้มาสมมุติให้เราเบิ่งซื่อๆอันนี้เห็นบ่เจ้าสามารถหวีผมเองไปได้ตอนจะไปงานเจ้าก็ใส่หมวกไปเนาะเจ้าขับรถจักรเนาะจะใส่หมวกปุ๊บว่าขออนุญาตเนาะ
อื ม
ปุ๊บเรามีหมวกเนาะ
เอาบอเจอร์บอกนี่นะนี่
บอกแล้วบ่ายคือบ่แม่
โทษโทษ
ผู้ทางนั้นก็เซลๆอยู่เนาะ
โทษโทษเด้อบ่เด้อสมมุติว่าเนาะจะไปงานจะใส่หมวกไปปุ๊บจะขี่รถจักรเนาะยันยันผมมันนี่นะนี่ไปไปฮอดปุ๊บเจ้าก็เจ้าก็ค่อยค่อยค่อยผมมันนี่
โทษเออ แม่
ไม่
ค่อยๆปลดหมวกออกเจ้าก็แปลงทรงเนาะ
เออ
อันนี้เห็นบ่
คือคือแน่ตัวนี้เนาะ
อืม
แม่นเห็นบ่คือว่ามันผมมันยังยาวอยู่ดิตัวนั้นผมมันก็สั้นๆโพดเห็นบ่
อืม เออนั่นแหละจะว่ามันบ่ถูกชง
อันนี้เบิ่งทางหลังมันก็ปกปิดมันก็งามนี่เห็นบ่มันมันก็สินุ่ม อืมอ่าเห็นบ่
เนี่ย
จอมควันตัวนี้เนาะอันนี้ทางหน้านี่คือจอมควันอันนี้ทางหลังนี่เห็นบ่พอดีงามนี่มันมีแต่เฮาสิเขียนขอบลงมาให้
อืมหล่ออยู่เด้พ่อใหญ่บัดนี้เนาะ นะบ่อยากหล่อบ่ได้ยากเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดได้มันจังสิคือตัวนี้ฉันตัวนั้นน่ะเห็นบ่
เดี๋ยวเราจะพยายามแปลงเบิ่งให้เด้อ
เออแปลงมึงดู
อื
เออแต่ที่ก่อนอันดับแรกเฮาสินะก่อนอันดับแรกเฮาสิตัดผมให้เจ้าก่อน
ม
อืมอืม
อ่า
ลองมึงดู แล้วมันสิชงมันสิถึก บ่แม่นคนเชโนคนบ้านนั้นพูนมากินนี่นั่น
โอ้โดยโดยโดย
หมออึ้งชื่อมันละมันมันขาย ขนมขายหยังหนาของกินนั่น
คือดิ้งดาวดึงเดือกข้างใน
อันเข้าไปที่นี่นั่นไปแล้วมันก็
อื ม ไปไล่สดอีกบ่วะนี่
เออมันก็ไล่ชดอีกหมอนั่น
บ่ได้แล้วสงวนลิขสิทธิ์เด้พ่อใหญ่เอ้ย
มันก็ มาเอาจักเท่าได้เถื่ออะไรมันก็ดี
อ๋อ
ขายขนมน้ำพอก
อื
นั่นนะหมอนั่น
ม
อย่าหดเด้อขอเย็ดคลิปเถื่อก็อัพ
จักมันอยู่ดอกจักฮอดบ้านฮอด เพื่อนมันพูดแหละหมอนั่น
อัดไอ้ไปช่างมันฮ้อนน่ะเนาะป๋อไปช่างอะไรไปเฮ็ดอันนั้นน่ะนะ
มันมาขาย เพิ่งเติบเลยมันบ่ได้มาเนี่ยฮะเห็นนี่
มาคือไม่เนาะ
บ่แม่นว่าค่อยนั่นหัวล้านหัว
มันฮ้อนมันเอ้าไปช่างนี่สาวนี่เนาะ สร้างเฮ็ดแท้เจ้านี่
แสนแล้วจะ
ไปถ่ายคลิป
เอาเอาผมนี่มาใส่ให้มันอันนั้น
เอาแล้วบาดนี้เนาะ ผู้ผู้สาวผู้นี้ก็ได้
ค่อยแล้วบ่จะ
มา
ใส่
อ
เลย
หมวกื
ม
นี่นะจะป้าหมวก
สบายดีตลอดเนาะถ่ายรูปเอาซะเออ
เออ
เวลาเฮามาเฮือนเฮาก็แกะออกพอ
เห็นว่างามก็ได้
เออบัดมาเพื่อนแล้วเฮาแกะออก
เวลาเวลาเฮาไปเวียกไปงานเวลาไปเวียกไปงานเฮาก็ซบใส่
เออหลังเทื่อไปงานดองบ่งานบุญบ่ชนะ
โอ้
อืม
แล้วไปแล้วบัดนี้แล้วเจ้าบ่ใช่หมวกบัดนี้แล้วบ่บดก็บ่คือบัดนี้
ตอนจะไปขี่รถเจ้าเจ้าก็ใส่หมวกธรรมดาไปก็ได้บัดเวลาไปฮอด
เออเออ
เป็นหมวกใบหมวกอันหมวกใบหมวกหยังก็ได้นะ
เออเออ
ไปเลยหลังจากนั้นแหละเจ้าก็ ถอดออกก็ได้
อืมอืม
หลังจากเข้างานเจ้าก็ถอดออกสมมุติเจ้ารถปุ๊บเนี่ยเนาะเขาก็แปลงทรงแปลงหยังแล้วเขาก็ย่างเข้างานน่ะ
อืมตัดแล้วเนาะบัดนี้
เออเออบ่เป็นหยังดอกนั่นน่ะก็ใครแน่
นะ หมวกหมวกเขาก็ใส่บ่รถบ่หยังบ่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 ไว้บ่รถไว้
แต่นะเวลาเฮาอัน
หืม
เข้างานเข้าหยังเฮาก็ปลดหมวกปลดหยังออกแล้วก็
หืมบาทนี่หือ
เอามาที่
ฮะ
อ๋
ผมมัน
มีเบอร์ไม่ล็อกบ่
อโตบาทนี่
บ่มี
แล้วโทรมือบ่ เอ้า
ผู้ใดมาบาทนี่
ไปนี่มาแหละ
โดยสบายดี
ไปดี
อ๋อผู้ใดมาบาทนี่ อ๋อเจดาวดีเข้าไปเลยบาทนี่อ๋อต้องมาแวะเยี่ยมมารับชมบ่เจดาวบาทนี่
เจดาว
ผมมีบ่ได้เอา
เข้าไปเด้อไปเจอเพิ่นเด้อบาทนี่
เอาไผนะลูกค้าบ่นั่นนะ
อ๋อฮะ
เอา
ลูกค้าคือหน้าคุ้นๆ
เจ๊อะ
สบายดียาทน
จ้าสบายดีเจ๊
สบายดีทุกคน
อ๋
สบายดี
มา
อนั่นนั่น
เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนเลยเนาะ
เอ้ย
แน่บาทนี่แน่
เป็นไง
ย่านว่าอยากไปอยู่หักแต่ว่าย่านเพิ่นหายว่าตัวเอาเมียเขาบ่ได้นั่นชั้นที่นั่นนะยังบ่ได้
โอ้
เอาเมียเอาเมียแล้วบ่ฮอดเจดาวบ่
พุ่นละ
เออบ่ฮ
เออ
<laughs> เพิ่นเพิ่นมาเสริมหล่อได้เจดาวนะ
อดเนาะ
อ่า
มาเสริมหล่อสิเอาเมียอีกอีกผู้หนึ่งบ่หรือไหน
เออคันมีผู้เอาก็จะเอาอีกผู้หนึงนั่นแหละ
เออ
ย่านว่าเขา
ฟังเอาเด้อสั่ง
เขาฮู้ว่าโตนี่มีเมียแล้วเขาบ่เอานั่นคันเขาว่าบ่ บ่ติเตียนว่าโอ้ยมีเมียแล้วนั่นเอาฮอดชาม
ปอ
เออเอาฮอดสาม
โอ้แต่ผู้เดียวนั่น
งตก
ผัวพี่น้อง
เรื่องว่ากุ้มเมียบ่ว่าฉัน อันเรื่องชามนั่นบ่ให้บ่ให้ว่า
บ่
แต่เมียผู้ก่อนไปกับลูกแปดคนผู้เก้าเทิงเมียชิบเทิงพ่อ
ไปแล้วแม่โทร
โดย
บ้างบ้างบ่
ก็ยังกุ้ม
ไปให้เขาแก่มาเฮือนพี่
ยังพอกินอยู่เข้าในเฮือนนั่น
อื
บ่ย่านอึดเข้า
ม
บอกไว้ไปก็บอกผัวมันเลย
อยากปลาก็ได้
ผัวมันเลยอยู่น้ำเลย
หลังจากเบาแหล่มาวานนี่แล้วก็
โดยโดยโดยพ่อใหญ่
ผัวไปใส่เบิด
บ่มีหยังกินก็เอาแห่ลงขวางก็ได้ชามได้
โทรมาว่ากูมากูแน่ว่า
ห่านเห็นบ่
เออได้ชามก็ยัง
มัน มันขี่รถ
เอาเข้าเม่นตู้หั่นละตัวหนึ่งสองตัว
อื
จะกิน
ม
กินแล้ว
หยัง
มานี่แล้ว
คือ
อืม
เสริมหล่อสิไปใส่นี่นะ
บ่
ประมาณวางหน้าเช้า
เจ้า
บ่
นี่
แล่นออกไปบ่เห็นแต่โดนหล่อขึ้นเนาะพี่น้อง
ไป
แม่เขาถ่ายคลิปอยู่
แม่นแหละ
เสริมหล่อสิไปใส่นี่นะ
บ่พ่อใหญ่ สิไปใช้พ่อใหญ่เสริมหล่อ
เขาถ่ายคลิปอยู่
อ่ะ ข่อยนะบ่
แม่นละ
เดี๋ยวนี้หันสิมาเข้าไปอันเฮ็ดใบยงย้ายให้ลูกชาย
โอ
ลูกชายเมีย้เก่านั่น แล้วบัดนี้แล้วไปเอาเมียอยู่บ้านหัวเมืองแกงกอกนี่นะแหละ
อืม
แล้วเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ไปหันไปนี่ก็มาเฮ็ดอยู่นำพ่อพี่มันบ่ทันได้มีใบยกย้ายเด้
อืม
ของขึ้นสำมะโนตัวเลขอยู่กับพ่อพี่
คือบ่คือบ่พาป้าบุญมานำแน่
แล้ววันนี้ละพ่อเฒ่านั่นให้มาเฮ็ด
นี่บอกตุกอน
เฮ้ย
คือบ่พาเอ่อป้าบุญมานำแน่
โอ้ยก็เอามาบ่ได้แหล้วเพราะว่าบ่แม่นว่าห่วงลูกห่วงเมียดอกงัวควายเนาะถามเอาแลนี่ไปกับ
โอ้งัวควายหลาย
เออมาก็ไปหันไปนี่ก็ดำข้าวนี่ได้อยู่
เด้จะดาววิกเพิ่นนี่เด้วิกเพิ่นสิมาใส่เห็นบ่จะดาวสองอันสามอันน่ะ
หืม
ลองมึงก่อนบ่เนี่ย
อืม
<laughs> พี่น้องนี่
<laughs> เออเออ
วิกออกงานเด้อเนี่ยแต่เจด้าผมของแท้เด้อบ่แม่นวิกเด้อของแท้
อ๋อ <laughs> เออ
นี่ก็โตของแท้เบิด
โดยโดย
เออ
มือกล้องกันย่างไกลไปไกลมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
อัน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 
ยืมยืมเคมาแน่มาเลย
ฮะ
อันเก้าอี้นะ
เก้าอี้ตัวใดเนาะ
ตั้งค่ะเคมาแน่
เขี่ยตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวนี้นะ
ยืมตีนแน่แน่
อ๋อ
เห็นอะไรปะเนี่ย
ปอโตพุ่นน่ะ อ๋อเจดาวเว้ยพี่น้องเอ้ยอาสา อ๋อสวยแล้วยังใจดีอยู่
โอ้ยสิแฮงนี่เนาะ
ยังใจดีคือเก่าอะ
<laughs>
มาตุก่อนมาตัดครั้งแรกบ่นี่นะ
อืมถูกพ่อใหญ่ก้อนก็ยิ้มบ่ยาบ่เช่าเลย
บ่
คือที่ผู้ข้าที่ดอยถง
มาตัดครั้งแรกบ่เนี่ยหรือแนวใดนี่นะเพราะว่าเฮามาเฮาก็บ่เคยเห็นเจ้ามานะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
บ่
พี่เจดาววิกของแท้พี่พี่พี่อยู่พี่ยังสิประมูลว่าราคาเท่าใดตัวนี้ฮะเจดาวเบิ่งดู
ป้า โอ้อันนี้ของแท้เลยเนาะพี่น้อง
โดยถ้าว่าของเพิ่นใช้บ่ได้ก็น่าจะเป็นตัวนี้เจดาว
จอพอกันเนี่ยอ้าวปล
เออมันนี่มันกวบใส่เลยเนาะ
ให้เจดาวไปแลเบิ่งดูกับตัวนั้นมันเป็นอะไรเจดาวจะไปเบิ่งดู อันนี้ของสร้างได้นี่ของสร้างของแท้เลยเห็นบ่
เออเออเออเส้นมันนิ่มกว่ากันเนาะ
ตัวนี้ แม่นล่ะเพิ่นว่าว่าตัวนี้คือดัดแปลงมาแล้วแต่ว่าตัวนี้
มันอย่าเคอะตัวนี้นะ
ตัวนี้แบบมาตรฐานเพิ่นว่า
เออคือคือผมจริงเนาะ
อืมๆๆ
มันอย่าเคอะแบบนี้ มันบ่อยากเรียบนะว่า
เออแม่นล่ะ
ตัวนี้คือผมจริงเลยมันเงา
อืมโดย
ถ้าไผอันยังก็ผมบ่มีก็มาได้เด้อฮั่น
เออแม่นแหละห้านนี่ครบวงจรเลย
หล่อเลยเออหล่อเลย
อยู่อยู่ตั้งอยู่ไสเจดาวเนี่ยห้านนี่ตั้งอยู่ไส
ตั้งอยู่สนามไซทางเข้าอ่าห้วยเหมากับน้องคำแฮดเนาะเจดาโปรโมทห้านอะไรเด้อบ่โทน
เออ เออ ใกล้ใกล้ใกล้ร้านเจดาวหรือบ่เนี่ย
อ่าเลิศ
เออเลยไอ้ ห้านเจดาวยังบ่ฮอดเนาะลงไปอีกหน่อยห้านเจดาว
อื มโดยโดย
บ่ได้ไกลกันบ้านเดียวกันพี่น้อง
ใกล้ ใกล้กับหาดเจดาวเนาะโอ้
<laughs> บ้านเดียวกันอยู่สนามไซคือกัน
อืม โดยโดยโดย
ผู้หญิงกะผู้หญิงกะแต่งบ่บ่โทน
ฟัง
แต่งคือกัน
แต่งคือกันเนาะเออผู้หญิงไปดองไปหยังก็มาได้เนาะ
อืมโดยโดย โดย
แต่เจดาวบ่ค่อยไปดอง
เออเจดาวแต่งเองบ่ไปดองไปยังอ่ะ
<laughs> ก็เลยบ่ได้มาแต่ง แม่นมีแต่ว่าแต่งหน้าแต่งหยังก็แต่งเองหั้นนะแบบว่า
โอ้โดยโดย
เป็นคนบ่อันอ่าบ่มักแบบว่ามันเข้มหลาย
เอาแต่งแบบ
แต่งแบบว่า ทาแป้งน้ำแดงพอ
แต่ง
ธรรม
หน่อยนึง
เบาๆเนาะแต่ง
ธรรมดาเนาะ
แม่นแม่นเฮา
แบบ
เบาๆธรรมชาติธรรมชาติ
บ่มักแต่งเข้ม
แบบงามอยู่แล้วสวยอยู่แล้วนั่นน่ะบ่เจดาว
โดย
<laughs> เออนั่นน่ะบ่
เฒ่าธรรมชาติพอแล้วบ่ต้องแต่งหลาย
อืมโหพ่อใหญ่ก้อนก็ยิ้มตลอด <laughs> เออโอ้เพิ่นหล่อได้บัดนี้เนาะเบิ่งเบิ่งช่างสิเฮ็ดให้เพิ่นจังนั้นนี่ อันนี้เพิ่นตัดออกแล้วเด้บัดนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เพิ่นเล็มๆคิคิ้วออกหน่อยหนึ่งอีก
ขอโทษเด้อพี่น้อง
โดยเนาะ
คนในนี่เล่ากับบ่มีเลยได
เอ
<laughs> หายไปเลยคนหูกับบ่มี
อแม่นแล้ว เดี๋ยวสิให้ช่างเพิ่นเอาออกให้อีกจักหน่อย
บ่มีแล้วของ
เอาออกบ่เลย
ช่างเพิ่นเฮ็ดให้
เออ
เฮ็ดให้มันหล่อนิดหน่อยนะ
เออ น่าเห็นบ่เนาะ
สิเอาเมียอีกสามคนบ่เนาะบัดนี้เนาะ
นะ เออเอาสามคนพุ่นแล้วก็มีผู้เอานั่นนะ
ป๋อพ่อใหญ่อย่าฮอดสามบ่
เออ
เออยันบ่มีผู้เอาเนาะ
ได้จะดาวนี่ โดยโดย
มันเอาแล้วมีละผู้หนึ่งแล้วบัดผู้สองผู้สามยันบ่มีคันว่ามีเอาหลีเลยนี่ได
อ๋อตัวพ่อใหญ่โหดเลยเนาะ
อืม อืมแต่แต่เมียคู่มือนี่ก็ว่าอยู่แต่พอเมียเจ้าอยู่น้ำเจ้าบ่ได้มันเป็น
มันเลยบ่หาย
โดยโดย
จังได
โอ
โย้
โดย
มันโพดล้อเจ้านี่ก็เรียกกระดอหลายว่ะเอามันโพดได้ไดข่อยนี่เล่าให้ข่อยฟังหมดดู
เจะดาวมาไผไผเผาห้านล่ะเจะดาว
เอ่อ
เมียละบ่อยากหานเว้า
น้องเป็นเค้กเนาะ
เออ
นะ
เจะดามาซื้อเครื่องเลยก็เลยมาแว่นี่
โอ้โดยโดยป้า
โอ้บ่เว้านะก็ว่า
เป็นจังไดพ่อใหญ่เห็นเจดาวมื้อนี้เป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ โอ้ภูมิมุกภูมิใจจักหน่อย
รู้สึกรู้สึกเป็นใด
อ๋อภูมิอกภูมิใจเด้บัดนี้
แหล้ว
ๆว่าบ่ถึกเลยเนาะ
เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้เห็นแต่เฮิงแล้วว่าจะไปอยู่หานเฮือนเราก็
เออ
ขี้ไล่ขึ้นหรืองามกว่าเก่าเนาะ
ดีฮัก โยก็กว่าเก่าแล้วเอ้ยเนาะ
ป๋อ
เออ
อยากหล่อๆกว่าเก่าแล้วอืม
พ่อใหญ่ก้อนนี่เนาะ หล่อยังปากหวานอยู่เด้พ่อใหญ่ก้อนเนาะ
เออ โอ้
เออคืออยู่ได้บ่แหละ
คือคืออยู่อยากสั่นหน่อยหนึ่ง
ก็ก็สิบ่หานไปมันมีกรณีจักหน่อยนะ
กรณีหยังเนาะ
อ๋อ
ไปบัดตัวเองเอาข้าวจี่ไปให้กินก็บ่อยากกินว่ะ
นั่น นั่นบาดนี้น้อยใจตัวนี้บาดนี้เนาะ
อ่าย่าน ย่านถือของมึนเมาของจันอันตู้ก้อนหั่นนะ
อื
ว้าว่าคันเฮาสิไปอีกลางเทื่อมันคนอื่นเด้มามีกรณีเห็นตู้ก้อนเข้าไปแล้วมาผ่าพื้นซะกับอันเจดาวหั่นนะ
ม <laughs>
ปฏิญาณเป็นโทษเนาะโทษเออ
เออนั่นบ่พ่อใหญ่
บ่บ่มีปัญหาเจดาบ่มีปัญหาเด้อ
เออ เออคันว่าบ่มีปัญหาซักก็สิใครอยู่
อ๋อ
ไปได้ไปพา
เนาะก็สิเที่ยวไปได้อยู่
อืม
เมียไปก็ได้มีเมียแหละเนาะ
อืมพาไปกิน
ว่าจะไปอยู่คือมื้อนั้นแหล้วนี่พอ
กินเพอกินข้าวเปียก
โอ
พอบ้าน้นั้นติวเนาะบ้านห้วยเมามามาแม่มาแม่เจ้าอยู่ใช้อยู่ห้านเจดาวตัวเองก็อยู่ทางแบงนั่น
โอ้ อ
ว่าสิไปืบ่
ม
ลังเทื่อไปเนาะพอบ้านติวเราก็บัดบ่มีเมียเนาะ
โอ้
ลังเทื่อเล่าบัดคือ
พี่น้องทรงผมเราวัยรุ่นนะเลย
แม่นแหละ
ทรงผมวัยรุ่นนะพี่น้องอันนี้นะ
เป็นทรงผมผู้บ่าวเลย
ลองทรงได้นี่นะจะได้เบิ่งออกลองทรงแมนบอเฮียโทน
ป๊า
แม่น
โอ
ห่านลอง้ลองทรงจ้า
เจะดาวฮู้เชื่อเป็นรองทรงเนาะ
ทรงวัยรุ่นเนาะ
อื
เขาห้องลองทรงเด้เกียนตีนมันอยู่นี่
ม อืมลองได้แล้วเอาเลยแล้วบาดนี้เนาะ <laughs>
เจะดาวกะสิได้ขอตัวกลับเลยนะบัดนี้บ่เลยเอ้ย
จะได้ โอ้อ๋อโดยโดยขอบใจหลายๆ
เพราะว่าเจะดาวสิไปเอาเครื่องเนาะ
โดยโดยเจะดาว
มาแวะลิ้นนะน้ำตู้ก้อนโดย
ขอบใจขอบใจเจดาวเด้อมาแวะลิ้น
โดย
เออ
มีมีหยังสิฝากกับ เอฟ ซี บอกกับฮ้านนี่เป็นจังไดเจะดาว
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อเจดาวเด้อ
กะ กะกะดีใจเนาะเพราะว่าบ่เห็นตู้ก้อน
อ๋อโดยโดย
เออ
ตั้งแต่เพิ่นเอาเมียเอ
โอ
บ่แม่น้ว่านั่น
ฟซี หากะ
โดยโดย
ดอก
สิมาเห็นมื้อนี้มื้อแรกเลย
เออ
เพราะว่าบ่ได้ผิดบ่ได้ให้กันเด้อก็ยังหักแพงกันคือเก่าถึงเราสิมีเมียก็หักแพงกันคือเก่าหั่นแหละ
โอ้ ป๋อมีเมียกันยังมักมักเพลง <laughs> อ่าโอเคนะเจดาวเนาะ
โอเคเนาะจะได้ขอตัวก่อนโอเคบ่แหละสบายดี
โดย โดย โดยเจดาวโดยขอบใจหลายๆเจดาว
บ๊ายบาย
โดยอ๋อ
เอ้าผู้สาวเป็นหัวบัดนี้